안녕 สวัสดีค่ะทุกคน大家好现在是8点早上8点นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา8โมงเช้าแล้ว วันนี้นะคะเรานัดกับเพื่อนเพื่อนมาจากประเทศไต้หวันนะคะ เพื่อมาเที่ยวกับพวกเราเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ ครึ่งปีแล้ว วันนี้เราจะได้เจอกันแล้ว เราจะ打车นะคะ เพื่อเข้าไปในเมือง เราก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวในที่ต่างๆ คือทุกคนเราไม่เข้าใจว่าเวลาเราเรียกรถที่ประเทศจีนเนาะพวกแท็กซี่อะไรอะ่ะ คือเขาอะไม่เปิดแอร์เขาจะเปิดหน้าต่าง แบบนี้ <laughs> เขาจะเปิดหน้าต่างเวลาแบบมีลูกค้าอะเปิดหน้าต่างขับรถกันเป็นปกติ มันวันอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เราก็ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศกัน แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมร่มมาฝนตก แล้วตอนนี้เรา late เพื่อน เรากำลังรีบไปหา ใช่เลยเป็น1 ชั่วโมง เรากำลังรีบไปหาเพื่อนนะคะ เราฝนตกอีก
鲜花饼
啊，鲜花饼。现在我想找好吃的店นะคะ เรากำลังหาร้านอาหารกินกัน นางไปช้อปปิ้งมานะคะ ชื่อจิ๋วเฮมี่喜欢他จิ๋ว เราอยู่ใน City Walk แล้วนะคะ 我们到了ค่ะสุดท้ายเราเลือกร้านนี้นะคะ เนี่ยเขาน่ารักมากเขาเช็ดให้เลย เขาบอกว่าจะได้ถ่ายรูปสวยๆ สีสัน
Spicy.
ยาวว้าว这个叫什么呢？
姜母鸭。
姜母鸭啊。
Will always stay by you. I'll keep it safe, so don't you worry a thing. I'll tell you I love you more. It's stuck with you forever, so promise you won't let
Here.
Here.
Here. นี่นะคะ เรามาเป็นนักท่องเที่ยวประสบภัยด้วยกัน我们现在去哪？
我在书店。
Finally 我们到了。Feel good มากค่ะ
Will you be forever?
是哪里人啊？
我是泰国人。
你们呢？
我是泰国的。
我是。
Let's go.
On that under moonlight skies with you. I think I'll picture us with the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your hand, so let me fly with you. Will you be forever with me?
怎么样？
吃。
好吃。
Not bad.
Mango.
It's very mango.
<laughs> Very mango.